สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่ 1 มิถุนายนนะครับฮานอยวันนี้เด่นรวมนะครับ 13 ครับ มากับ 9046 นะครับ 1 มา 13 ครับ 19 10 14 16 นะครับ 3 มานะครับ 39 ครับ 30 34 36 นะ ใครไม่ชอบเด่น 13 ก็ลองจับ 906 46 นะครับ เอาไปวินดูนะครับ หลักร้อยนะครับ 5 ครับ 513 ครับ 519 510 514 516 539 นะครับ 530 534 536 ชุดเน้นวันนี้ 3 ชุดเน้นไปที่ 13 นะครับ 19 แล้วก็ 39 3 ตัวชุดเน้นครับ 513 519 แล้วก็ 539 นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 1 มิถุนายนนะขอให้โชคดี 3 ตัวแตกครับ